ที่เราจะมีงานเลี้ยงใช่ไหมครับ อาหารที่เหมาะสมเนี่ยต้องมีหลายๆแบบกันไป จะสังเกตไหมครับ ก่อนที่แขกจะมางานบางทียังมาไม่พร้อมกัน เราต้องมีของ ถ้าเผื่อเรียกง่ายๆภาษา ไม่ต้องอะไรยุ่งยากก็คือของจุกจิกอะครับที่สามารถให้เขารับประทานได้ เช่น มันทอดหรือว่าถั่วทอดหรือถั่วอบอะไรก็ตามนะครับ แต่จะดีมากขึ้นไหมครับ ถ้าเผื่อเราสามารถอบถั่วในรสชาติที่เราต้องการได้นะครับ วันนี้ผมจะเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาเป็นถั่วที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มาปรุงเพิ่มให้เป็นรสปาปริก้านะครับ เวลาที่เราเลือกถั่วเม็ดมะม่วงนะครับ เวลาซื้อเนี่ยเราต้องซื้อที่บรรจุภัณฑ์เขา มิดชิด จะได้มั่นใจว่าไม่มีเชื้อราถูกบรรจุมาอย่างดีด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ และที่สำคัญถั่วต้องอบจนแห้งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ถั่วทั้งหมด สามร้อย กรัมครับ สำหรับถั่วที่ใช้ไม่หมดนะครับ เราเนี่ยฮะก็รีดลมออกแล้วก็ปิดล็อกข้างบนนะครับ ส่วนประกอบอื่นๆนะครับ เราก็จะมีไข่ขาวครับ อันนี้ขออนุญาตแยกไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ไข่ขาวเราใช้ทั้งหมดแค่หนึ่งฟองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่เครื่องปรุงรสที่เราต้องการจะใส่ทุกอย่างลงไป ซึ่งวันนี้นะฮะผมใช้เครื่องเทศ สอง ตัวครับ ตัวแรกก็คือพริกปาปริก้านะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นพริกอีกชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าคาเยน ซึ่งคาเยนก็จะเป็นพริกสีแดงเช่นเดียวกันนะครับ ผมใช้พริกคาเยนทั้งหมดนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ เครื่องเทศที่ดีเนี่ย เขาจะต้องมีสีตามที่เขาควรจะเป็นอย่างคาเยนเงี้ยนะครับ เขาบอกไว้แล้วว่าคาเยนคือ red pepper เพราะฉะนั้นสีก็จะต้องแดงแบบสดๆนะครับ ส่วนปาปริก้าก็เช่นเดียวกันครับ สีไม่ไม่ไม่แพ้กันเลย ปาปริก้านี่เราใช้ทั้งหมดครึ่งช้อนชานะครับ นอกจากนั้นก็มีเกลือนะครับ เกลือเราก็ปรับหัวนะครับ ให้บดละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปประมาณสามส่วนสี่ช้อนชาครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังมีน้ำตาลด้วยนะครับ สามสิบ กรัมครับ ที่เหลือนะครับ เห็นไหมฮะเขาเป็นฟองอยู่นะครับ เราก็แค่คนเขาให้เข้ากันครับ พอเครื่องปรุงรสของเรากระจายทั่วดี สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือแค่เอาถั่วเนี่ยแหละครับ ลงไปคลุกไปเคล้าให้เครื่องปรุงรสทั้งหมด เคลือบอยู่บนผิวดีนะครับอ่าพอเคลือบดีแล้ว ผมเตรียมถาดนะฮะรองด้วยกระดาษไขหรือจะใช้เป็นซิลิโคนกันติดก็ได้นะครับ ที่เหลือนะครับเราก็พยายามเกลี่ยไม่ให้เขาซ้อนกันนะครับ แล้วเราก็เข้าอบนะครับ สำหรับอุณหภูมิที่เราใช้อบนะครับ เราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ลดลงมาเหลือที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็อบให้แห้งดีอีก สิบ นาทีครับ แห้งเรียบร้อยแล้วครับ พักเขาบนถาดนะฮะให้เย็นกลับมาที่อุณหภูมิห้อง ถ้าต้องการจะเก็บเก็บได้ถึงหนึ่งสัปดาห์ในกล่องสูญญากาศ คุณผู้ชมสามารถใช้เทคนิคเดียวกันกับรสชาติอื่นๆนะครับ แล้วแต่เครื่องเทศที่เราชอบเลยก็ใส่ไปได้ครับ และนี่ก็คือของว่างง่ายๆที่สามารถเป็นอาหารในงานเลี้ยงกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์รสปาปริก้าครับ